คลิปนี้เนี่ยไอจะมารีวิวไมค์ไร้สายสำหรับพิธีกร 4 คนนะฮะ ในชุดให้มาถึง 4 ไมค์เลยครับ ไมค์ตัวนี้ราคาถูกมากเลย 7,490 ได้ถึง 4 ไมค์นะฮะ แต่ว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงไปฟังกันครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบไมค์แยกล่าง โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้ไมค์นะ ไม่ได้ใช้ไมค์ได้ยินไหมครับ
ไม่น่าจะได้ยินแน่นอน
เราจะทดสอบไมค์4พิธีกร โดยที่ตรงนี้นะครับเสียงดังมากๆเลยด้านข้างเนี่ยจะมีลำโพงนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูว่าเสียงจะเข้าไมค์ดังไหมนะฮะเป็นไงบ้างครับคุณวิทย์
ครับผม ตอนนี้เสียงดังมากเลยเขาเหมือนกำลังมีโชว์อยู่ด้วยตรงนั้น
กอบัวชอบไหมที่นี่เป็นไงบ้าง
ครับผม
การแสดงดีมากเลยค่ะตอนนี้ ได้ยินเสียงหนูไหม
เนี่ย
เราว่าไมค์จะเข้าปะ
เสียงมันดังจนแบบหนูไม่ได้ยินเสียงพูดตัวเองเลยอะ
โอเคครับ เดี๋ยวไอจะมารีวิวสเปคของไมค์ตัวนี้นะฮะ ชื่อรุ่นว่า BOYA BY-W4 เป็นของแบรนด์ BOYA ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไมค์แบรนด์นี้เนี่ยราคาประหยัดแต่คุณภาพเนี่ยคับแก้วนะฮะ character เสียงของเขาเนี่ยจะใสแจ๋วแบบนี้เลยนะฮะ เสียงคมชัดเขาปรับความดังได้ 6 ระดับ แต่ไอปรับที่ระดับ 1 เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเสียงเขาดังมาก แล้วก็ไมค์เนี่ยมีขนาดเล็กเท่านี้ครับ เราหนีบที่ปกเสื้อตรงนี้นะฮะ เบามากเลยนะครับ น้ำหนักเขาแค่ 13 กรัม ตัวรับสัญญาณก็ขนาดเท่าๆกันนะครับ ใหญ่กว่านิดนึง หนีบที่ตัวหัวกล้องได้เลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้ากล้องได้เลยในชุดเขาให้สายมาครบเลยนะฮะทั้ง 2 แบบทั้งแบบ 3 ขีดและ 2 ขีดต่อเข้ากล้องได้เลยนะฮะถ้าต่อเข้ามือถือก็ต่อได้ แต่ต้องมีสายแปลงนะครับสายแปลงแจ็คก่อนนะฮะถ้าใช้ iPhone ก็ใช้ jack to Lightning ถ้าใช้ Samsung ใช้ Type C นะก็เป็น Type C to Jack นะฮะเราก็สามารถต่อไมค์ได้เลยนะครับผมเพราะว่าในกล่องเขาให้สายมาครบแล้ว แล้วก็ในชุดของเขานะฮะก็จะมีตัวฟองน้ำช่วยลดเสียงลมนะครับหุ้มที่หัวไมค์เลยนะฮะเวลาเสียงลมตีมาแรงๆเนี่ยเสียงลมก็จะหายไปเลย ก็เสียงใสแจ๋วแบบนี้เลยนะครับไอว่าสำหรับใครที่ต้องการใช้ไมค์มากกว่า 2 ตัว เราไม่ต้องซื้อมิกเซอร์แล้วก็ไม่ต้องมา mix กันให้ยุ่งยากซื้อชุดนี้ชุดเดียวจบ 7,490 บาทถูกมาก ได้ไมค์4ตัว ก็ตัวรับสัญญาณต่อเข้ากล้องต่อเข้ามือถือยังไงก็ใช้ได้เสียงแจ๋วส่วนเรื่องของความเสถียรสุดยอดอันนี้คือจุดไฮไลท์ของเขาแหละที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อได้ก็คือเขาเคลมว่าใช้ได้ไกล 30 เมตร แต่เอาเข้าจริงไอทดสอบแล้วเนี่ยใช้ได้ไกลถึง 95 เมตร สัญญาณเสถียรหันหน้าให้กล้องนะ เดินไปไกลมากๆอ่ะ 95 เมตร เสียงเข้า แต่หันหลังให้กล้องเนี่ยได้ถึง 15 เมตร ถือว่าเสถียรมากถ้าไมค์รุ่นก่อนๆนะเราอยู่ระยะเนี่ย 2-3 เมตรหันหลังเสียงก็หายแล้วแต่ตัวเนี้ยหันหลังเสียงไม่หายนะครับแล้วก็เดินห่างออกไปได้ถึง 15 เมตรอ่ะเราก็สามารถทำกิจกรรมได้แล้วเล่นเกมอะไรแบบเนี้ยถ้าเราอยู่กันหลายคนอ่ะแต่ก่อนเราต้องติดไมค์ติดหัวกล้องใช่ไหมปัญหาคืออยู่ในระยะแค่นี้แหละถ้าไกลกว่านี้เสียงหายแล้วแล้วก็เสียงด้านข้างก็ไม่เข้าแล้วแต่ถ้าเราต้องการที่จะถ่ายวิดีโอที่แบบมีพิธีกรมีตัวแบบเล่นกิจกรรมกัน4คนอย่างเงี้ยก็เราไม่ต้องกังวลเลยอยู่กระจัดกระจายกันคนละมุมยังไงเสียงก็เข้าแล้วด้วยความที่เป็นไมค์ wireless นะต่อให้เสียงรบกวนจะดังแค่ไหนยังไงเสียงพูดแล้วก็เข้าแน่นอนครับ
ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าหากว่าชาร์จจนเต็มเนี่ยใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมงครับ จะสามารถใช้งานได้นานต่อเนื่องถึง 7 ชั่วโมงเลยครับ
และที่สำคัญครับเขารับประกันให้ถึง 2 ปี แต่ต้องดูดีๆนะฮะต้องติดสติ๊กเกอร์ Apogee ด้วยนะฮะอันนี้จะเป็น BOYA Thailand เลยครับผมตอนนี้ถ้าใน บรรดาไมค์ทั้งหมดนะ ก็มีให้เลือกไม่กี่รุ่นหรอกที่เป็นชุดสีไมค์นะครับ เท่าที่รู้ก็จะมีของ Saramonic แต่ว่าราคาก็จะแพงกว่านี้เยอะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่สำหรับคนที่อยากจะเริ่ม แล้วก็มีไมค์หลาย ๆ ตัวนะครับ ตัวเนี้ยก็ไม่มี choice อื่นแล้วแหละ แล้วก็คุ้มด้วยครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นไมค์ BOYA BY-W4 ตัวนี้นะครับ สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Shop นะครับ เปิดทุกวันที่บางกะปิ เราเป็นร้านค้าจำหน่ายอุปกรณ์สตูดิโอครบวงจร พร้อมบริการติดตั้งระบบ live stream ระบบถ่ายภาพและวิดีโอนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ